สวัสดีค่ะ พบกับเดซี่บอนสีอีกครั้งนะคะ วันนี้มาขอนำเสนอ เจ้าบอนสีเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีด่างนะคะ เพชรเจ็ดสีเป็นไม้อีกตัวหนึ่ง ไม้แลนะคะ ไม้แลนะคะ ซึ่งมีความด่างสวยนะคะ เมื่อกัดสีเขาจะสวยเต็มที่มาก เม็ดที่เขาจะกัดสีนะคะ จะเป็นเม็ดสีแดงนะคะ แล้วด่างความด่างของเขาจะมีทั้งสีขาวนะคะ สีเหลืองนะคะ แล้วแต่นะคะ ส่วนลำต้นของเขาจะเป็นลำต้นสีดำนะคะ ต่อไปนะคะ ขอนำเสนอมงคลปฐมนะคะ มงคลปฐมเนี่ยจะคล้ายๆกับ หลายๆตัวเหมือนกันนะคะ ซึ่งมองมองดูแล้วจะคล้ายๆเพชร เศรษฐีพันล้านอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาจะใบเรียวมากกว่านะคะ จะมีกระเป็นสีแดงนะคะ หูของเขาจะเป็นสีออก อ่อแดงช้ำๆนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ อายุประมาณสามเดือนนะคะ ซึ่งเขายังไม่ได้โตเต็มวัยมากนะคะ เมื่อเขาโตเต็มวัยเขาจะสวยแล้วกัดสีสวยมากเลยนะคะ ถ้าด่างมากยิ่งสวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์นะคะ ต้นนี้เหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ด่างมาก ถ้าด่างมากนะคะ ถ้าผ่าออกมาแล้วส่วนมากจะได้ลูกออกมาเป็นเผือก ซะส่วนใหญ่นะคะ ประมาณนี้กำลังสวยเลยนะคะ ลำต้นเขาจะออกสีดำๆนะคะ จะคล้ายๆเพชรเจ็ดสีนั่นแหละค่ะ บอนสีเดซี่บอนสีขอจบรายงานข่าวเท่านี้นะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ไว้เจอกันกับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ